หน่วยบนครับผมครับ มี2สูตรนะครับมี2สูตร อันนี้เป็นสูตรใหม่นะครับผม กราบสวัสดีพี่น้องที่รักทุกๆท่านนะครับผมครับ สูตรนะครับใช้หลักหมื่นบวกหลักร้อยบนบวกหลักร้อยบนบวก10ล่างบวก10ล่าง บวก2คงที่นะครับแล้วก็บวก1บวก6นะครับ หลักหมื่นก็คือเลข1 6 <coughs> หลักร้อยบนก็คือเลข6นะครับ10ล่างก็คือเลข5นะครับ10ล่าง2ครั้งนะครับ บวก2คงที่ครับผม <coughs> 1บวก6เป็น7 7บวก6เป็น13 13 13บวก5เป็น18 18บวก5เป็น23 <coughs> เป็น23 23บวก2เท่ากับ25ได้ตัวเดิมนะครับ5 6 2เป็นเด่นบนงวดที่ผ่านมามา3ตัวเลยนะครับ แล้วสูตร2สูตรนี้นะครับ ออก4 1 1 4 1 1 4 1 7งวดนี้คำนวณได้5 6 2ตัวเดิม5 6 2 <coughs> ทำไว้ทั้งหมด4สูตรนะครับ <coughs> สูตรนี้นะฮะชนที่เลข1นะฮะก็เข้าที่เลข1นะครับ แล้วสูตรนี้ชนที่เลข2ไม่ใช่คิดข้ามช็อตไปแล้ว อันนี้ดิ คิดข้ามไปอันนึง คิดข้ามไปอันนึง อันนี้ออก6 6 5 2 6 5 2ก็เข้าที่เลข2นะครับ แล้วงวดนี้นะครับ <coughs> งวดนี้ชนที่เลข6นะครับ ชนที่เลข6ก็ เอาไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับผมเอาไว้เพื่อเป็นแนวทาง ครับผมงวดนี้ก็คำนวณได้ตามนี้นะครับผม ชนที่เลข6นะครับ ถ้า หลักหน่วยทั้งหมดก็2 3 5 6 8นะครับ ชนที่เลข6นะครับ อีก2สูตรนะครับอีก2สูตรนี่คือเอาเฉพาะตัวชนมานะครับ ตัวชนนี่0กับ4นะครับ อย่างผมหาซื้อลอตเตอรี่เล่นเองนี่ผมก็จะเด่น หลักหน่วยบนนะครับเด่นหน่วยบน เด่น6นะครับ รอง0 4นะครับ ครับ หน่วยบนนะครับ2สูตรชนกันที่เลข6นะครับ อีกสูตรหนึ่งก็ ชนที่0กับ4นะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลขสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายครับผมครับ ตัวเลขทุกตัวที่คำนวณได้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเพื่อที่จะนำไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับผมครับกับขอบบุญขอบคุณพี่น้องปองปายสุภูสุคนครับผมครับลงให้แล้วนะครับหลักหน่วยบนตามคำขอตามคำเรียกร้องนะครับผมครับ กราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกท่านที่ติดตามนะครับผมกราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกท่านที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ